สวัสดีครับพวกผมบอบบี้วันนี้เราในเกมBackpack Battles จริงๆอยากจะไปเล่น Marvel Snap นะ แต่ไม่มี budget ไม่มีตังค์ แม่งหลังๆการ์ดกูจะได้แต่ละตัว มันใช้ budget สูงอ่ะ จะว่าไงเดีย สมมตินะ เซตสมมติเราอยากเล่นเซตเนี่ย มีตัวเดียวมันก็ไม่สุดใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมีตัวโน้นตัวนั้นตัวนี้ แต่ประเด็นคือมันหาไม่ได้ พอไปเปิดถ้าคนที่เป็นสายเติมมีการ์ดเยอะๆเขาจะแบบ มีทุกการ์ดอะอัปเดตมาปุ๊บมีหมดเลย อย่างการ์ดสุ่ม ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่ แต่ตอนที่ผมเริ่มมัน สุ่ม 5,000เลือก 6,000 หรือเปล่าแต่เลือก นั่นแหละ คนที่ นี้โทเค็นเหลือเขาเลือกเลย เขาไม่เลือกดิเขากดสุ่มเพราะเขาขาดแค่ใบเนี่ย สมมติเขาขาดการ์ดอันไหนเขาสุ่มเลย เพราะเขาแทบจะการันตีที่ว่าเขามีทุกอย่าง สายเติม นั่นแหละ ผมก็เลย สู้ไม่ไหว เราควรจะใช้อันนี้ไหมเพิ่มการออกปฏิมาการ ดาบปัญญาอ่อน แม่ง โอ้ของดี ไม่เอาแล้วปอกปัญญาอ่อน ไปไหนก็ไป แต่เรามีแค่บล็อกคอรีอันเดียวใส่ผักไป อันนี้จะทำให้มันตีไวขึ้น มันทำอะไรอ่ะ ล็อก เวพอนเชนรีพีท แห เธอไม่ไหว ปิดฟัง ได้ไหม แมวแล้ว ให้ฉันบอกว่าเธอ เธอเป็นแบบนั้นเธอไม่ได้ฉันไม่ให้ ฉันเป็นฉันไม่ได้ เธอไม่ก็ได้ แต่มันมีคำถามที่เธอนั้นไม่กล้าตอบ ฉันก็จะไม่กล้าบอก อยากได้ธนูอ่ะ โอ้ ของดีนี่หว่า stamina ไม่พออ่ะมันใช้ stamina ด้วยเหรอ ไม่ใช่ แล้วทำไมกู stamina ไม่พอ ปัญญาอ่อน ไดโนเสาร์ที่ บนไฟได้ อยากได้อันเนี้ยแบบ จี๊ดจี๊ดอ่ะ Start button ชนะมืด อ่า ไว้ตรงไหนดีสุดวะ แม่งเอ้ย ฉันละเกียดอะไรแบบนี้จริงๆเรื่องแปลกๆว่ายิ่งเล่น เรายังมีมังกรแครี่อยู่ ไอ้เหี้ย มังกรมัน เชนดูบิแคนบัฟ มึงบิบัดูบิแคนบัฟทำไมอะมังกร ใช้5อันนี้มีตูบีแคมไหม โอ้ potion เอา potion จากไหนมาให้มึงมา และตะตุย โอ้ มีแต่ของใช้ยากทั้งนั้นเลย ใส่ได้แต่หนู ฟ้า ชิคเกอร์อ่ะ ฉันจะทำมังกรตัวหนึ่ง โห เลือดอย่างเยอะเลย ติดเธอไม่ไหว อันนี้ทำอะไรอ่ะ ชุดหนึ่ง หนึ่งน้ำไม่มีน้ำสักน้อยสักนิด ไม่มีน้ำสักนิดเดียว มีอยู่แต่อันเนี้ย หวังพึ่งดวง มีกำลังกรน้ำ ไม่เอา ใส่ น้ำแข็ง ตัวนี้จะเพิ่มเลือด เพื่ออะไรวะ ไปดู เด็กยังหมัว ไม่เอาบนอ่ะ ไปไหนก็ไป เดี๋ยวเอาอันนี้มาไว้บนเนี่ย มีเกาะไม่สวยอะไรเลยตอนเนี้ย จูคาวายกดแต่กุมเมเน่ จิกวาแต่กุมแมว จู นี่มันของโคตรดี อะไรจะทำให้มันไปเรียกหาย อันนี้โหดเลยนะ แต่อย่าหาใช้เลย โหขนาดกูขนาดนี้แล้วนะ หมูควยอะไรไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเลือดกูเยอะอะไรขนาดนั้นนะ เหี้ย800 900เลือดเป็นพันเลย เป็นว่าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ